กฎแห่งกรรม เรื่อง รู้เท่าทันอารมณ์ไม่เพ่งโทษ มนุษย์เรามีเหตุผลมากมายที่จะอ้างอิงเพื่อตัวตนเอง ตัวอย่างเช่น คนที่จะตัดไม้ทำลายป่าเขาก็มีเหตุผล เหตุผลที่เขามักอ้างถึงก็คือว่า ถ้าเขาไม่ตัดคนอื่นก็ตัด ถึงฉันไม่ทำคนอื่นก็ต้องทำ เพราะฉะนั้นฉันต้องทำก่อนดีกว่า ถึงฉันไม่ตัดไม้ยังไงยังไงป่าไม้ก็ต้องหมดอยู่ดี พวกที่ทำธุรกิจเขาก็มีเหตุผลที่จะหนีภาษี เป็นเหตุผลที่ดูสวย เขาอาจจะบอกว่าฉันหาเงินแทบเป็นแทบตาย ทำไมฉันต้องเอาเงินของฉันไปให้พวกนั้นด้วย จ่ายภาษีไปมากๆ พวกนักโกงเมืองก็เอาไปกินกัน ไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์พัฒนาประเทศอะไรนักหนา ตั้งหน้าตั้งตาแต่จะโกงกินเงินภาษีอยู่ร่ำไป เพราะฉะนั้นฉันเลี่ยงภาษีดีกว่าไหม ฉันจ่ายภาษีน้อยๆดีกว่าไหม แล้วเอาเงินไปช่วยคนยากคนจน หรือเด็กกำพร้าจะไม่ดีกว่าหรือ นี่ก็คือเหตุผลที่พวกพ่อค้านักธุรกิจใช้เป็นข้ออ้างเรื่องของภาษี นักโกงเมืองก็มีเหตุผลว่าฉันต้องหาทางคอร์รัปชันเพื่อว่าฉันจะได้ชัยชนะเลือกตั้งในครั้งต่อไป จะได้บริหารประเทศ ได้เกิดประโยชน์กับประชาชนให้มากที่สุด หากปล่อยให้พรรคอื่นได้ คงพาประเทศนี้เป็นทาสต่างชาติแน่ อะไรในทำนองเหล่านี้ เป็นเหตุผลของแต่ละเรื่องแต่ละฝ่ายแต่ละพรรคแต่ละพวก นั่นก็จะเห็นอย่างนั้น จะเห็นได้ว่าคนเรามีเหตุผลร้อยแปดพันประการเพื่อจะทำความไม่ดีได้เสมอ จนกระทั่งมีบางคนบอกว่า แม้กระทั่งผีห่าซาตานก็มีเหตุผลของเขา เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเชื่อเหตุผลมากจนเกินไป ใช่ว่าพอเป็นเหตุผลแล้วมันจะดีไปเสียทุกเรื่องทุกอย่างก็ไม่ใช่ จะต้องระวังถ้าเราเจริญสติอย่างนี้แหละ จะเห็นได้เลยว่าเหตุผลมันเชื่อไม่ได้ทั้งหมด ทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง เป็นเหตุผลจะเอาเข้าข้างตนเอง หรือสนองกิเลสก็เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่าไปเชื่อความคิดมากนัก อย่าไปเชื่อเหตุผลมากนัก ถ้าเข้าใจเหตุผลมีสติเท่าทันเหตุผล เท่าทันความคิด ก็จะเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้น ก็จะไม่ลืมไม่หลง สตินี้คือความไม่ลืม ถ้าเราลืมเมื่อไหร่แสดงว่าเผลอสติ เช่นเวลาปฏิบัติธรรมะ บางทีลืมไปว่าเรากำลังปฏิบัติอยู่ ก็เลยไปฟุ้งแทน ฟุ้งเพราะลืมว่าหน้าที่ของเราตอนนี้คือการปฏิบัติธรรมะ แต่พอระลึกได้เมื่อไหร่ ว่าเรามีหน้าที่จะต้องปฏิบัติธรรมะ เรื่องอื่นไม่สำคัญทิ้งไว้ก่อน จะเป็นการงานหรือเรื่องทางบ้านให้ทิ้งไว้ก่อน ตัวที่ระลึกได้ว่างานของเราขณะนี้คือ เดินจงกรมตามรู้ลมหายใจนั่นแหละคือสติ สติคือเครื่องเตือนใจไม่ให้ลืมว่าขณะนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เช่นเวลาสวดมนต์ทำวัดใจก็คิดไปนู่นไปนี่ ตัวที่ระลึกได้ว่าตอนนี้ฉันสวดมนต์อยู่นะให้กลับมาที่นี่กลับมาอยู่กับการสวดมนต์นั้นนั่นแหละ นี่คือสติ ที่เขาเรียกว่าความระลึกได้ ไม่ใช่แค่ระลึกได้ถึงเบอร์โทรศัพท์หรือเรื่องนู้นเรื่องนี้เท่านั้น แต่ยังหมายถึงการระลึกได้ว่า เวลานี้ขณะนี้ฉันกำลังทำอะไรอยู่ นี่เป็นหน้าที่ของสติ เมื่อจิตกลับมาสู่การปฏิบัติธรรมะกลับมาสู่อิริยาบถขณะนั้นๆ จะเกิดสภาวะที่เรียกว่าความรู้ตัวทั่วพร้อม ความรู้ตัวทั่วพร้อมนี่แหละที่เรียกว่าสัมปชัญญะ มีความไม่หลงเวลาปฏิบัติจะต้อง จำคู่นี้ให้ได้คือสติและสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะคือคู่ที่มีอุปการะมากต่อการปฏิบัติธรรมะ การลืมและการหลงคืออุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรมะและทำให้มีความทุกข์ได้ เมื่อมีสติระลึกได้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เช่นกำลังกินข้าวกำลังถูพื้นกำลังทำวัดสวดมนต์ ดึงจิตกลับมาจากอดีตและอนาคต มาสู่การกระทำในขณะนั้นๆเรียกว่าปัจจุบันขณะ ก็จะเกิดสัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อม รู้ว่าจะทำอะไรได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเช่น ขณะล้างจานก็วางจานได้เป็นที่เป็นทางหรือว่าเวลาไปเจรจากับใคร แม้เขาพูดจายั่วยุไม่ถูกหูเราก็ยังพูดคุยให้ตรงกับเรื่องหรือตรงตามความมุ่งหมายของเราได้ รู้ว่าจะพูดอย่างไร ให้เขาเข้าใจและเห็นด้วย ไม่เฉยไฉไปทะเลาะกับเขา อันนี้เรียกว่าสัมปชัญญะ ในที่ทำงานก็มีตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนเป็นตัวอย่างจาก หลวงพ่อพุทธทาสภิกขุ ว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนนั้น ในเมืองไทยยังใช้สตางค์แดงอยู่ทารกคนหนึ่งเผลอไปกลืนสตางค์แดงเข้าแล้วก็ติดคอ แม่รู้เข้าก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก แต่แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าน้ำกรดนั้นกัดทองแดงได้ก็เลยรีบไปคว้าเอาน้ำกรดมากรอกใส่ปากลูก กรอกแล้วสตางค์แดงหลุดออกจากคอไหมหลุดแต่ว่าลูกนั้นแย่ไปเลย นี่เป็นเพราะขาดสติและสัมปชัญญะ แม่ตื่นตกใจแสดงว่าไม่มีสติ ลืมตัวปล่อยให้ความตื่นตกใจเข้ามาครอบงำ เมื่อความตื่นตกใจเข้ามาครอบงำแล้วสิ่งที่ทำตามมาคือความหลง คือรู้ผิดผิดรู้อย่างครึ่งครึ่งกลางกลาง แม่รู้ว่าน้ำกรดนั้นกัดทองแดงได้ อันนี้จะเรียกปัญญาก็ได้แต่เป็นปัญญาที่ไม่ครบถ้วน หรือเป็นปัญญาที่ใช้ผิดที่ผิดทาง เพราะเอาน้ำกรดไปใช้กับคนกับลูกของตัวเองน้ำกรดมันก็จะกัดทองแดงได้ก็จริงแต่ก็เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ การใช้น้ำกรดอย่างผิดที่ผิดทางนี้เป็นเพราะขาดสัมปชัญญะ เมื่อขาดสัมปชัญญะคือความหลงก็ทำให้กิจต่างๆความผิดพลาดไม่ถูกต้องตามจุดมุ่งหมายนั้น ทีนี้แหละถ้าเรามีสติ ก็จะเกิดสัมปชัญญะคือความรู้ตัวตามมา เมื่อรู้ตัวก็ไม่หลงสามารถใช้ปัญญาอย่างถูกต้องว่า ในสถานการณ์เช่นนั้นใช้น้ำกรดได้หรือเปล่า สัมปชัญญะเป็นตัวช่วย ให้ใช้ปัญญาได้อย่างถูกต้องทุกกรณี สัมปชัญญะนี้ถือเป็นธรรมะฝ่ายปัญญา ที่ช่วยให้เราทำงานทำกิจต่างๆได้อย่างถูกต้อง เนื่องจากมีความรู้ตัวทั่วพร้อม สติกับสัมปชัญญะนี้เป็นของคู่กัน เมื่อไม่ลืมก็ไม่หลงเมื่อไม่ลืมตัวก็ไม่ทำอะไรผิดผิดพลาดพลาด สติและสัมปชัญญะนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นธรรมะอันมีอุปการะมาก แต่บ่อยครั้งเรามักจะพูดว่า สติคือความรู้ตัวอันนี้เป็นการพูดแบบรวบรัด ซึ่งก็ไม่ผิด เพราะว่าสติและสัมปชัญญะเป็นพี่น้องที่ใกล้กันมากมีสติเมื่อไหร่สัมปชัญญะก็เกิดขึ้นเมื่อนั้น ระลึกได้เมื่อไหร่ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ เมื่อนั้นก็เกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ด้วยเหตุนี้บางทีเราก็เรียกคลุมๆไปว่า สติคือความรู้ตัว แต่ถ้าพูดอย่างเคร่งครัด ความรู้ตัวทั่วพร้อมนั้นหมายถึงสัมปชัญญะ ความรู้ตัวนี้สำคัญ มันเป็นฐานของการช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น ความรู้ตัวเกิดขึ้นได้จากการที่เราเฝ้าดูตัวเราอยู่เสมอๆเกิดจากการที่เราระลึกได้ สามารถสลัดอารมณ์ต่างๆออกไป เพราะว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมักจะครอบงำจิต เหมือนกับเราถูกกะลาครอบก็มืดไปหมดไม่เห็นแม้กระทั่งตัวตนเอง แต่พอเรามีสติขึ้นมาจิตก็จะหลุดออกจากอารมณ์ เหมือนกับกะลาถูกเปิดออกก็เห็นตัวเองและสิ่งรอบตัวได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร พอจิตหลุดจากอารมณ์ ความรู้ตัวก็เกิดขึ้น ความรู้ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก จะเกิดขึ้นได้ก็เพราะ หมั่นมองตนเอง ในพระพุทธศาสนาเน้นมากเรื่องของการมองดูตัวตนเอง แต่ในชีวิตประจำวัน จิตของคนเราจะถูกดึงให้มองนอกตัวตลอดเวลา และไปมีปฏิกิริยากับสิ่งเร้าภายนอก ทำให้ลืมตัวหรือขาดสติบ่อยๆ มนุษย์เรานั้นมีแนวโน้มที่จะมองออกนอกตัวอยู่แล้ว ก็นึกดูสิว่าเรามีอายตนะตั้ง5อย่างที่ทำหน้าที่รับรู้สิ่งนอกตัว ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ทั้ง5อย่างนี้เป็นอายตนะที่รับรู้เรื่องข้างนอกทั้งนั้นเลย มีแต่ใจอย่างเดียวที่สามารถรับรู้เรื่องภายใน แต่ใจก็ยังสามารถไปรับรู้เรื่องภายนอกตัวได้เหมือนกับอายตนะที่เหลือนี้ เป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ที่ต้องใส่ใจสิ่งที่อยู่ภายนอกรอบตัว เพื่อความอยู่รอด เพราะสมัยก่อนโน้น ภัยคุกคามมนุษย์ล้วนเป็นภัยจากภายนอก เช่น สัตว์ป่า ภูเขาไฟแผ่นดินไหว ความแห้งแล้ง ความจำเป็นทำให้เรามีอายตนะส่วนใหญ่ที่รับรู้เรื่องภายนอกตัวเป็นหลัก เพื่อความอยู่รอด แต่ปัจจุบันนี้ปัญหาที่สร้างความทุกข์ให้กับตัวตนเรานั้นมากที่สุดไม่ใช่สิ่งนอกตัว แต่เป็นสิ่งในตัวได้แก่อารมณ์ ความรู้สึกของตัวเราเอง ซึ่งสามารถทำให้เราเป็นบ้าเป็นหลังหรือทำร้ายตัวตนเองได้เลย ความที่คนเรานั้นชอบมองออกนอกตัวก็เลยลืมตัวได้บ่อยๆ ลืมแล้วก็หลง จนบางทีเป็นอันตรายแก่ตัวเอง หรือทำให้เราพลั้งพลาดขึ้นมาได้ อาจไม่ถึงกับอันตราย แต่ก็ทำให้หน้าแตกได้เหมือนกัน เห็นไหมว่าเวลาเราเพ่งโทษคนอื่นนั้น เราเองอาจจะทำยิ่งกว่าเขาเสียอีก เวลานึกอยากด่าใคร จึงต้องหันมาดูตัวเองให้มากๆ เพราะอาจกำลังจะเป็นอย่างเขาได้ ความโกรธมันไม่เข้าใครออกใคร เพราะฉะนั้นสติจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก จะต้องกลับมาดูตัวเราเองเสมอ รู้เท่าทันอารมณ์ ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น เวลาไม่ชอบใครเมื่อไหร่ ให้เตรียมใจไว้เลยว่า อาจกำลังเป็นอย่างเขาหรือยิ่งกว่าเขาก็ได้ เข้าทำนองว่า ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง การที่มีสติช่วยให้เราเกิดความสมดุลก็คือ มองผู้อื่นด้วย และมองตัวเองด้วย ไม่ใช่มองผู้อื่นจนลืมมองตนเอง ทีนี้การมองตนก็ต้องระวังเหมือนกัน อย่าไปมองข้างในหรือเห็นแต่เรื่องข้างในเรียกว่าเป็นการเพ่ง เข้าในหรือมองเข้าใน ไม่มองข้างนอกเลยเอาแต่มองเข้าไปข้างในเพ่งข้างในนั่นแหละ มีเรื่องเล่าจากหลวงพ่อคำเขียนท่านเคยเล่าว่า สมัยที่ท่านปฏิบัติใหม่ๆกับหลวงพ่อเทียนที่วัดป่าอุทยานจังหวัดเลย หลวงพ่อคำเขียนก่อนที่ท่านจะบวช ท่านชอบปฏิบัติในทางสมถะ ท่านเคยเล่าว่าเวลาไปทำนาใจนึกถึงบ้านอยากจะกลับบ้านมานั่งสมาธิทีนี้พอท่านมาปฏิบัติธรรมะกับหลวงพ่อเทียน ก็มีบางครั้งที่เผลอไปทำสมาธิเพ่งเข้าใน มีอยู่วันหนึ่งหลวงพ่อเทียนท่านไปสอบอารมณ์หลวงพ่อคำเขียนที่กุฏิ หลวงพ่อเทียนยืนอยู่ข้างล่าง ส่วนหลวงพ่อคำเขียนอยู่ในห้องปิดกุฏิประตูไว้ หลวงพ่อเทียนถามหลวงพ่อคำเขียนว่า เห็นผมไหม หลวงพ่อคำเขียนก็ตอบว่าไม่เห็นครับ หลวงพ่อเทียนก็เลยถามว่าทำอย่างไรถึงจะเห็น หลวงพ่อคำเขียนเลยเปิดประตูออก เสร็จแล้วหลวงพ่อเทียนก็ถามว่าเปิดประตูออกมาแล้วเห็นไหม หลวงพ่อคำเขียนตอบว่าเห็น เห็นข้างในไหม หลวงพ่อเทียนถามเห็น หลวงพ่อเขียนตอบว่าเห็นข้างนอกไหม เห็น แล้วหลวงพ่อเทียนก็ตอบว่า ให้มันอย่างนี้ อย่าไปเข้าข้างในเกินไป อย่าออกไปนอกเกินไป ให้อยู่ตรงกลาง หลวงพ่อเทียนสมัยแรกๆท่านไม่เคยสอนเป็นคำพูดไม่ค่อยเทศแต่จะใช้วิธีแสดงอุปมาอุปไมย หรือชี้ให้คนนั้นเห็นด้วยตัวเอง บางทีท่านก็เดินไปที่กุฏิพระโดยมีผ้าคลุมหัว พอผ่านกุฏิก็ดึงเอาผ้าออกจากหัวเพื่อเตือนศิษย์ ไม่ให้จมอยู่กับสมาธิแบบมืดตื้อไม่รู้อะไร อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการสอนแบบ มีสื่อการสอนหรือผ่านประสบการณ์ตรง ท่านจะสอนว่า ปฏิบัติอย่าไปเพ่งเข้าข้างในมากจนเกินไป ให้รู้ข้างในและข้างนอก ก็เลยใช้วิธีดังกล่าวนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ